สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เรียนเองนะคะทุกคน อยู่กับรายการสัมภาษณ์นักแสดงเทปพิเศษนะคะ เย้ วันนี้ วันนี้มาแปลกๆหน่อยนะคะทุกคนวันนี้ขออนุญาตเป็นนอกสถานที่หน่อยนะคะทุกคน วันนี้เราไปที่โรงเรียนซัมกุระนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็มาแบบมาแบบลุคของสาวนักเรียนมต้นมปลายนะคะจัดจัดละครเรื่อง เพื่อนรักทรยศละครเรื่องใหม่ของทางช่อง My Sakura ที วี นั่นเองนะคะทุกคนเย้โอเค วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์นักแสดงนักแสดงสาวกันก่อนเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นักแสดงสาวกันเลยนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เราอยู่กับนักแสดงทั้งหกคนแล้วนะคะทุกคนหกคนแล้ว รู้สึกว่านักแสดงคือแบบนักแสดงสาวคือแบบเยอะมากจริงๆเลยนะคะมีนักแสดงมาเพิ่มอีกประมาณสักสองหรือสามคนแรกค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตแนะนำตัวเองกันก่อนเลยนะคะ โอเค เริ่มคนแรกเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อดาวค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจอยค่ะ ชื่อโบค่ะ ยินดีด้วยกันนะคะ ชื่อเคสค่ะ ยินดีด้วยยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะคะ ชื่อพายค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวกับนักแสดงหน้าใหม่ของหนูด้วยนะคะ สวัสดีขอบคุณค่ะ อืม โอเคค่ะ แนะนำตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางนักแสดงหกคนนักแสดงสาวในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นนักแสดง นักแสดงใหม่หมดเลยนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวขออนุญาตพากย์อย่างแพ้กันก่อนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดกับแพรวคนแรกก่อนเลยนะคะ ขออนุญาตพูดนะคะคุณแพรวขอบคุณคุณลินมากเลยนะคะ โอเคแนะนำตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เออก็รู้สึกดีใจที่มา มาแสดงในละครเรื่องใหม่ ของหนูมากเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนนะเป็นนักแสดงใหม่เลยค่ะ รวมทั้งลินพี่ก่อนด้วยค่ะ คือรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่จะมา รับบทเป็นแพรวอะค่ะ เป็นคนดีอะค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ก็อย่าลืมฝาก ติดตามละครของหนูด้วยนะคะ เป็น เป็นนักแสดงคนใหม่ ของทางช่อง My Sakura ที วี ทุกคนหมดเลยค่ะ ก็ ก็ก็ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพูดคน ถัดไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ขออนุญาตพูดคนถัดไปเลยนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เออรู้สึก จะบอกยังไงดีคะก็เป็นนักแสดง ใหม่ทุกคนเลยค่ะ หน้าใหม่ทุกคนเลยค่ะ แล้วก็รวมดาวด้วยค่ะ รู้ รู้สึกว่าเออเป็นแบบ คือเรื่องแรกค่ะ แล้วก็รู้สึกเรื่องแรกแล้วก็ทำบทร้ายๆเลยค่ะ รู้สึก จะบอกว่าไงคะ ก็ บทบาทก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแซ่บหรือเนื้อเรื่องจะเป็นไงก็ไม่รู้อะค่ะ ก็ ก็ ก็ต้องฝากติดตามตอนแรกในวันนี้ด้วยนะคะ ขออนุญาตผู้คนถัดไป ได้เลยนะคะ โอ้นี่น่าตัวเรียบร้อยใช่ไหมคะน่าน่าจะตัวเรียบร้อยค่ะ โอเค ขออนุญาตผู้คนถัดไปเลยนะคะ ขออนุญาตด้วยนะคะ ขอขอจบ แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณคุณดามากเลยนะคะ เอ่อ ขออนุญาตพูดตัวละครหนูหน่อยนะคะ จอยเองน่าจะเป็น เป็นเพื่อนที่ดีอะไรแบบนี้ค่ะ เกิด อะไรนะ เป็นรู้สึกเป็น บทใหม่บทแรกเลยอะค่ะ แล้วก็คือ จะบอกว่าไงดีนะ คิดไม่ออกเลย ก็รู้สึกเขิน ตอนตอนถ่ายนิดนึงอะค่ะ รู้สึก รู้สึกมันไม่ค่อยชินบทกับบทบาทของหนูเท่าไหร่อะค่ะ ก็ดีใจที่แบบเป็นรุ่น ค่ะเป็น รุ่นสาวนักเรียนหน่อยก็เอาบทง่ายๆนิดนึงค่ะ ก็ก็ก็น่าจะชอบอยู่อะค่ะ ก็อย่าลืมฝาก ติดตามละครหนูเป็นเรื่องแรกแล้วก็ทุกคนเรื่องแรกเช่นเดียวกันเลยอะค่ะ โอเคค่ะ ขออนุญาต ขอ พูดแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนดูละครจริงก็เดี๋ยวก็รู้เองค่ะว่า บทดีแบบบทแบบบท จะบอกยังไงดีนะยังไม่บอกตอนนี้ดีกว่าเราอย่าสปอยดีกว่าค่ะ โอเคก็ขอบคุณ พูด <laughs> ขออนุญาตขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอเค ขออนุญาต คนถัดไปเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ โอเค มาเล่าเป็น บทชมพู่ก่อนค่ะ บทชมพู่เองน่าจะเป็นแบบบทร้ายๆเช่นเดียวกัน กับบทคนที่แปะระบทไปร้ายๆอะค่ะ คือรู้สึก ไม่รู้ว่ามัน มันอยากร้ายขนาดไหนอะเนาะ คือเรื่องนี้เป็นเป็นเป็นบท ค่อนข้างที่น่าจะเป็นเพื่อนอะนะคะ แล้วก็มันแบบมีแนวอะ ทรยศหักหลังอะค่ะ ใช่ เป็นบทแบบนี้ค่ะ คือรู้สึกมันไม่ค่อยอะ ไม่ค่อยบทชินๆนึงอะค่ะ ก็ก็ขอบคุณส่วนบท บทชมพู่มากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณ ที่มารับบท เรื่องนี้ค่ะ ก็อย่าลืมฝากติดตาม เพื่อนรัก ทรยศตอนแรก ในวันนี้ด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ โอเค ขอพูดต่อเลยนะคะ อันนี้บทบทเมื่อกี้นี้ก็เป็นบทร้ายเหมือนกันค่ะ เช่นเดียวกันกับบทชมพู่เลยค่ะ ก็รู้สึก เป็นตัวละครที่แบบ เป็นเพื่อนรักกันสุดท้ายทรยศด้วยกันนะคะ เป็นบานเพื่อนนะคะ อืมรู้สึก แบบนี้ฮะไม่คือแบบในชีวิตจริงอะไม่เคยเล่น บท เพื่อนทรยศเลยค่ะ คือถือว่าเป็นบท แย่ แรกค่ะ รู้สึก มัน แบบร้ายๆไหมเนี่ย รู้สึกมันยากหรือเปล่าแบบ มันแบบถ้าโตขึ้นเราทำอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ ก็ต้องรอดู ตอนถัดมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวันนี้ก็เป็นตอนแรกค่ะ ก็อย่าลืมฝากติดตาม เรื่องเพื่อนรักทรยศด้วยนะคะ ขออนุญาต สัมภาษณ์คนสุดท้ายเลยค่ะ คือพายค่ะ ค่ะ โอเค ขออนุญาต ให้พายพูดเป็นคนสุดท้ายเลยนะคะ ขออนุญาต โอเคค่ะ ถึงตาหนูคนสุดท้ายแล้วค่ะ อ่า บทพายเป็นบทคนดีอะค่ะ เป็นบทเพื่อนรักไม่มีการทรยศหักหลังด้วยค่ะ เป็นเพื่อนดีๆอะค่ะ เป็นอาชีพแบบดีๆอะค่ะ ก็รู้สึก จะแบบว่ารู้สึกดีใจที่ อยากอยากหลบอยาก ได้บท คนดีมากๆเลยค่ะ ถ้าถ้าถ้าแบบละครเรื่องถัดมาอะไรตรงนี้นะคะ ถ้าแบบสมมุติว่า บทจะบทเออเออบทนี้เป็นบทร้ายค่ะ เอาละครเรื่องอะไรค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะก็ต้อง ขออนุญาตเล่นบทดีก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นถ้าบทตอนแรก ตอนแบบที่เรายังเป็นนักแสดงใหม่ๆแล้วก็ทุกคนนะคะ หนูขออนุญาตรับบทเป็นคนดีกันก่อนเลยค่ะ ถ้าถ้าเราตัดสินใจบทร้ายๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย ให้เขาแจ้งอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็แจ้งให้ทราบเองค่ะ ก็อย่าลืมฝากติดตามผลงานเพื่อน รักทรยศเป็นละครเรื่องใหม่นักแสดงหน้าใหม่ทุกคนเลยอะค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า หนุ่มของเราอะค่ะ ก็จะมีคน ใหม่คนเก่าค่ะ ก็ต้องรอดูตอนสัมภาษณ์นักแสดงเทปพิเศษ พี พี ที่สองนะคะ ก็ก็ก็จะรอดูค่ะว่า ใครเป็นนักนักแสดงเก่าใครจะเป็นนักแสดงใหม่ค่ะ แต่นักแสดงหญิงค่ะ เป็นนักแสดงใหม่ทุกคนเลยค่ะ ก็อย่าลืมฝากติดตามของงาน ในวันนี้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคภาพเรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ รู้สึก ดีใจทุกคนมากๆเลยที่เป็นนักแสดงหน้าใหม่ โดยเฉพาะเราแล้วก็ทุกคนเลยค่ะ มีการพลิกบทบาทดีร้ายอะค่ะ ก็รู้สึก ก็แบบทุกคนอะจะได้รับบทแบบไหนค่ะ ดี ร้ายอย่างนี้ค่ะ ก็ เรา โดยเฉพาะเราเองก็จะมา บทเป็นคนดีเป็นนางเอกของเรื่องของเรานะคะ ก็ รู้สึกเรียกว่าทุกคนน่ะมี มีฝีมือการแสดง เยอะขึ้นเลยอะค่ะ ตอนที่ถ่ายทำอะค่ะ ก็ ต้องแบบ เราห้ามอ่านเนี่ยที่มันมีไอ ที่เป็นใบ บทอ่านแบบไหนอะค่ะ ก็ มันก็แย่เหมือนกันนะคะ ก็เราเองก็อยากให้ทุกคน กับเราก็ อยากให้ผลงานของเรา ปังปัง เฮงเฮงรวยๆนะคะ ก็ ก็อย่าลืมฝาก ผลงานของเราด้วยนะคะ ก็ขอบคุณ มากๆเลยนะคะ ที่ติดตาม อะไรเรื่อง ตอนที่ถ่ายทำแบบนี้ค่ะ ก็อย่าลืมฝากติดตามผลงานชื่อเรื่องว่า เพื่อนรักทรยศนะคะ ก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน ถ้าพูดถูกหรือผิดก็ขอไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราเป็นพี่ก่อครั้งแรกนะคะ ก็ไม่ค่อยชินนิดนึงค่ะ ก็อย่าลืมฝากติดตามผลงานของ เราแล้วก็ทุกคนในวัน นี้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมฝากติดตาม เพื่อนรัก ทรยศด้วยนะคะ วันนี้หลังจบ สัมภาษณ์นักแสดงเทปพิเศษ พี พี หนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะ ก็จะมี แขกรับเชิญนักแสดงชายที่จะ ที่จะมาคุย นักแสดงเก่าหรือนักแสดงใหม่แล้วล่ะค่ะทุกคนก็จะรอดูในวันพรุ่งนี้นะคะ รินแล้วก็ทุกคนขอย้ำหมดเวลาแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ในรายการสัมภาษณ์นักแสดงเทปพิเศษ อี พี สอง นักแสดงชายนะคะ ขออนุญาตจบแค่นี้ค่ะสำหรับช่วงนี้ สวัสดีค่ะ